เรียนอย่างนี้ครับว่าคำตอบของกฤษฎีกาเนี่ยนะครับบอกว่าอยู่ในกรอบอำนาจของทางกระทรวงการคลังของทางรัฐบาลที่จะดำเนินการได้นะครับในการออกพระราชบัญญัติการกู้เงิน
ไม่ขยายไปจากนี้แล้วใช่ไหม
เรายังพยายามยืนยันว่าจะต้องเป็นไปตามกรอบเดิมเป้าหมายเดิมคือเดือนพฤษภาคมก็ยังยังยังไม่มีเหตุให้เลื่อนเป้าหมายเดิมจนกว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมไปจากนี้แน่นอนครับแน่นอนครับมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ที่มีผลแน่นอน
ประมาณเดือนไหนจะจะ วอลเล็ต
เรียนอย่างนี้ครับว่าคำตอบของกฤษฎีกาเนี่ยนะครับ บอกว่าอยู่ในกรอบอำนาจของทางกระทรวงการคลังของทางรัฐบาลที่จะดำเนินการได้นะครับในการออกพระราชบัญญัติการกู้เงินนะครับแต่มันมีข้อสังเกตมาด้วยนะครับข้อเสนอแนะ ในเรื่องของให้ปฏิบัติตามมาตรา ห้าสิบสาม ของพรบวินัยมาตรา ห้าสิบเจ็ด ของพรบวินัยนะครับเป็นเรื่องของความ คุ้มค่านั่นก็คือหมายความว่าจะต้องมีการประเมินผล ได้ทั้งก่อนและหลังโครงการนะครับในเรื่องของกลไกที่จะเป็นไปตามข้อกฎหมายตามมาตรา ห้าสิบสาม ก็คือเรื่องของว่าเป็นวิกฤตหรือไม่อย่างที่ได้เรียนถามเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นภาระหน้าที่ของทางกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นภาระหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายจะดำเนินการให้ครบถ้วน ส่วนที่สองที่มีข้อเสนอแนะคือเรื่องของการให้รับฟังความคิดเห็นให้รอบด้านนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็คงจะต้องไปพิจารณากันดูสิ่งที่จะเกิดต่อจากนี้ ก็คือคงจะต้องมีการเชิญประชุมคณะกรรมการนโยบายนะครับเพื่อที่จะเชิญทุกฝ่ายมาแล้วก็คงต้องรบกวนทางท่านเลขากฤษฎีกาซึ่งเป็นคณะกรรมการท่านหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับให้ นำเสนอต่อที่ประชุมเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบถึง คำตอบของคณะกรรมการกฤษฎีกา และให้ สรุปให้ที่ประชุมฟังด้วยว่าใน ในความเห็นนั้นๆเนี่ยนะครับมีความหมายเช่นไรและควรจะต้องดำเนินการเช่นไรต่อนะครับพวกเราก็ในฐานะกรรมการนโยบายเนี่ยนะครับหลังจากประชุมกันแล้วก็คงจะต้องมีมติว่าเราจะเดินขั้นต่อไปอย่างไรมันอยู่ในกรอบอำนาจหน้าที่ก็ทำได้ครับก็แต่ว่าเมื่อมีข้อเสนอแนะมาเนี่ย ไม่ว่าใครเสนอแนะมาก็ตามโดยเฉพาะเป็นคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็น ผู้ ให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับด้านกฎหมายของรัฐบาลเนี่ยนะครับเมื่อมีข้อเสนอแนะมาเราต้องรับฟังครับแล้วก็ขออนุญาตให้เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายได้ได้ปรึกษาหารือกันมีข้อสรุปแล้วก็เดินหน้าต่อว่าจะเดินอย่างไร ภายใต้กรอบอย่างไร
ไม่ขยายไปจากนี้แล้วใช่ไหมครับ
เรายังพยายามยืนยันว่าจะต้องเป็นไปตามกรอบเดิมครับยังยังยืนยันครับ
อืมกรอบเวลาที่ใช้เนี่ยคือคาดการณ์ไว้ว่าประมาณเดือนไหนจะจะ
ครับ เป้าหมายเดิมคือเดือนพฤษภาคมครับก็ยังยังยังไม่มีเหตุให้เลื่อนเป้าหมายเดิมนะครับจนกว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมไปจากนี้คือกลไกของ ดิจิทัล Wallet เนี่ยอย่างที่ได้บอกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยหลักนะครับไม่ใช่โครงการสำหรับการสงเคราะห์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมเพื่อที่จะให้ภาวะการเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยกลับไปสู่ ระดับการเติบโตที่เต็มศักยภาพของเรานะครับนี่คือจุดมุ่งหมายของรัฐบาลแน่นอนครับมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ที่มีผลแน่นอนอย่างในเบื้องต้นเลยเนี่ยวันที่เรา ประกาศเรื่องโครงการเราประกาศในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มีตัวเลขจากทางธนาคารประเทศไทยเองเนี่ยออกมาก็บอกว่าจะสามารถเพิ่มการเติบโตทางเศรษฐกิจไปถึงระดับที่ สี่จุดสี่ ได้ นะครับ ซึ่งเป็นระดับที่น่าพอใจนะครับ หมายความว่ามันเมื่อเม็ดเงินลงเนี่ยแล้วมีระยะเวลาให้มันหมุนเพียงพอเนี่ยมันจะถีบตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจไปถึงได้ สี่ กว่าๆนี่ยังไม่รวมนโยบายอื่นๆที่รัฐบาลจะผลักดันลงไปเพิ่มเติมนะครับ ทั้งเรื่องของการลงทุน ทั้งเรื่องของการดึงดูดการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะครับ เรามีความมั่นใจนะครับ ในส่วนของตัวเลขครั้งถัดมาเนี่ยที่มันดูต่ำกว่ามันเหลือ สาม กว่าๆเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่า กระบวนการในการเริ่มโครงการการ launch โครงการเนี่ยมันถูกเลื่อนไปนะครับ เป็นพฤษภาเป็นอะไร แล้วเขาก็คาดหมายว่ามันอาจจะ delay กว่านั้น หมายความว่ากลไกที่งบประมาณมันจะ เรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่เติมลงไปเนี่ยมันจะมีผลต่อระบบเศรษฐกิจเนี่ย มันไปเริ่มในช่วงไตรมาสสองปลายๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีผลต่อตัว จี ดี พี ของปีปัจจุบันเนี่ยได้น้อยลงแค่นั้นเองครับ